งาน handmade เชือกถักทั้งใบนะคะ เคลือบเงาแล้วถักแซมด้วย เอ่อเป็นเป็นรูปดอกไม้ค่ะ เห็นไหมคะ ว่าเป็นรูปดอกไม้นี่ เห็นไหมคะ สีชมพูแล้วแซมด้วยสีเทาเข้มนะคะ สวยงามมากรุ่นนี้คือ Lady Highhats Mom Addict Bag Number One นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม สีสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วยังมีอันนี้คือไซส์ L ค่ะทุกคนค่ะ คือคือไซส์ L พี่หญิงบอกเลยว่าใหญ่มากมายจุมากมาย รับรองได้ว่าคุณแม่เห็นแล้วคุณแม่ต้อง ชื่นชอบ พี่หญิง confirm ว่าคุณแม่ต้องชื่นชอบนะคะ ใบนี้เป็นใบโปรดของพี่หญิงเลย พี่หญิงชื่นชอบมาก แล้วจุและใส่ของได้เยอะแยะมากมายนะคะ รุ่นนี้จะเป็น Lady Highhats Mom Addict